มาเข้ารอบการปฏิบัติธรรมช่วงบ่ายของเราต่อไป จะว่าไปแล้วการปฏิบัติธรรมนั้นจริงๆก็คือทุกเวลาทุกนาทีทุกวินาที ถ้าเราไปปล่อยให้สภาพจิตว่างเว้นจากความดีเมื่อไหร่ สิ่งที่ไม่ดีจะแทรกเข้ามาแทน แล้วถ้าเข้ามาได้ก็เอาออกยากมาก เนื่องเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่เข้ามาคือสิ่งที่เราชอบ สังเกตว่าถ้าเราจะตัดจะสลัดจะละทิ้งอะไรที่เราเกลียด เราจะทำได้ง่าย แต่ถ้าหากว่าจะไปตัดไปละสิ่งที่เรารัก รู้สึกว่ายากมากเหมือนใจจะขาด คราวนี้กิเลสเขารู้ ก็เลยหาสารพัดสิ่งที่เรารักเราชอบมาให้ แล้วส่วนใหญ่พวกเราก็จะรับไว้ด้วยความยินดี ถ้าปัญญาไม่ถึงมองไม่เห็นโทษไม่เกิดความรังเกียจ มันก็เสร็จเรียบร้อย ไปไหนไม่รอด ตาอยากเห็นรูปสวยๆ หูอยากได้ยินเสียงเพราะๆ จมูกอยากได้กลิ่นหอมๆ ลิ้นอยากได้รสอร่อย กายอยากได้สัมผัสที่นุ่มนวล พอไม่ผลักไสก็เข้าไปในใจหมด ที่เรามาฝึกกรรมฐานก็เพื่อสร้างสติ สติเป็นนายประตูใจ คอยปิดประตู ไม่ให้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเข้าไปข้างในได้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่สามารถปิดตายได้เลย ก็คือเด็ดขาดสิ้นเชิงกันไปเลย เผลอทิ้งช่วงเมื่อไรประตูเปิด สิ่งเหล่านี้ก็จะเข้าไปอีก ก็เลยมีอยู่สองวิธี วิธีแรกสร้างสติให้มาก สร้างสมาธิให้มาก แล้วก็คอยระมัดระวังสกัดกั้นไม่ให้สิ่งเหล่านี้เข้าไปในใจของเรา เหนื่อย ต้องคอยระวังตลอดเวลา อีกวิธีหนึ่งก็พิจารณาเห็นทุกข์เห็นโทษ เห็นความเป็นธรรมดา ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก่อทุกข์ให้กับเรามานับชาติไม่ถ้วนแล้ว ถ้าหากว่าเรายังยินดียังรับเข้าไปในใจของเราอีก ก็จะก่อทุกข์ให้เราอีกนับชาติไม่ถ้วนต่อไป ในเมื่อเห็นและรังเกียจเสียแล้ว ก็ไม่คิดที่จะนำเข้ามาสู่ใจ บาลีท่านใช้คำว่าเหมือนบุรุษผู้ตกอยู่ในหลุมคูด ก็คือสมัยก่อนเป็นส้วมหลุม คนตกลงไป เลอะขี้ทั้งตัว มีผู้ช่วยเหลือขึ้นมาทำการชำระร่างกายสะอาดดีแล้วให้สวมใส่ผ้าใหม่ คล้องพวงมาลัยดอกไม้หอม แล้วให้กระโดดลงไปในหลุมคูดอีกไม่มีใครยินดีกระทำ ปัญญาเราจะถึงไหม ว่าตอนนี้มันเบื่อเบื่ออยากอยาก แล้วก็อยากมากกว่าเบื่อ ตายแน่ เอาวิธีที่หนึ่งแล้วกันเหนื่อยหน่อย แต่ว่าอย่างไรเสียก็พ้นจากมันได้ชั่วคราว ดังนั้นในเรื่องของการปฏิบัติธรรมส่วนที่สำคัญก็คือต้องใช้ปัญญา คำว่าใช้ปัญญาในที่นี้ก็คือปัญญาในวิปัสสนาญาณ ถ้าหากว่าเป็นวิปัสสนาญาณ9ตามในวิสุทธิมรรค ก็จะเริ่มที่อุทยัพพยานุปัสสนาญาณ เห็นการเกิดการดับเป็นปกติ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่ใช่ท่องได้แต่เห็นจริงๆ คนเราเป็นเด็กเล็กเป็นเด็กโตเป็นหนุ่มสาวเป็นวัยกลางคนเป็นคนแก่ แก่มาก ท้ายที่สุดก็ตาย มองไปทางไหนเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตลอดเวลา ในเมื่อเห็นอย่างนั้นก็จะรู้สึกว่าไม่มีอะไรในโลกนี้เป็นแก่นสารเลย ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทั้งหมด สภาพจิตก็จะถอนจากการยึดมั่นถือมั่นออกมา หรือว่าวิปัสสนาญาณข้อต่อไปคือภังคานุปัสสนาญาณ ทุกอย่างดับหมดพังหมด ไม่ต้องรอแผ่นดินไหว ไม่ต้องรอภูเขาไฟระเบิด ไม่ต้องรอนิวเคลียร์ลง มันพังหมด แม้แต่ตัวเราท้ายสุดก็พัง ตาย เน่า เปื่อย ผุ จมดินไม่เหลืออะไรเลย มองไปทางไหนมีไอ้โน่นก็พัง ไอ้นี่ก็ตาย คราวนี้ถ้าปัญญาเพียงพอก็จะเห็นว่าอ๋อทุกอย่างมันพังแบบนี้เอง เราจะไปยึดถืออะไรได้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ก็อยู่ลักษณะเดียวกัน สภาพจิตก็ถอนตัวเบาออกมาอีกนิดหนึ่ง ขยับต่อไปเป็นพยตูปัฏฐานญาณ เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นโทษเป็นภัยเป็นของน่ากลัว บางคนขาดสติปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อไปเลยก็มีนะ พอเห็นมันน่ากลัวมาก พังหมดไม่มีอะไรเหลือเลย แล้วไหนอ่ะพ่อแม่ปู่ย่าตายายหัวลูกหลานเหลนโหลน เรือนชานบ้านช่องรถลาไม่มีอะไรเหลือเลยมันพังหมดอ่ะ รู้สึกเคว้งคว้างกำลังใจไม่มีที่ยึด เรียกโง่ไปหน่อยยึดพระไว้ก่อนแล้วค่อยพิจารณาที ในเมื่อเห็นเป็นภัยในลักษณะนั้นก็เกิดความกลัว ไม่อยากมีไม่อยากได้ไม่อยากเป็น ก็จะเกิดอาทินวานุปัสสนาญาณ เห็นทุกอย่างเป็นของที่ควรจะละทิ้ง ขยับขึ้นไปอีกหน่อยนิพพิทาญาณเกิด ทุกอย่างมันทำไมน่าเบื่อไร้สาระขนาดนี้ แต่อย่าไปเกิดกลางห้างแบบอาตมาภาพนะ ไปซื้อของกับสาวๆแต่ว่าไปซื้อของกับสาวก็คือสาวเขาไปซื้อ เรามีหน้าที่จ่ายตังค์แล้วก็แบก ถุงที่หนึ่งถุงที่สองถุงที่สามไอ้จากหิ้วก็ไม่ไหวก็เริ่มหอบ อยู่ๆมันเกิดความคิดขึ้นมาว่านี้เองกำลังทำอะไรอยู่ว่าทำไมมันเหลวไหลไร้สาระขนาดนี้ ก็คือไอ้ที่มันมีสาระกว่านี้ไม่มีให้ทำแล้วเหรอ ต้องชมว่าผู้หญิงกับความรู้สึกโคตรไวเลย เอาหันควับมาถามว่าพี่เป็นอะไรอะ บอกเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ตอนนี้เบื่อหน้าเธอชิบหายเลย ก็บอกได้งั้นก็กลับ คืออาตมาเวลาไปไหนกับน้องๆผู้หญิงนี่สอนเขาอยู่อย่างเดียวคือมีอะไรพูดตรงๆ ไม่ใช่เอาบอกว่าไม่เอา ไม่ใช่ได้บอกว่าไม่ได้ไอ้แบบนั้นเดี๋ยวเจอโบก มันก็เลยเคยชินกับการพูดตรงๆมันดันไปเบื่ออยู่กลางห้างพอดี ชื่อห้างเซ็งท่านลาดพร้าวตอนนั้นมันเพิ่งสร้างเสร็จ เป็นห้างที่ส่งอาตมาภาพมาบวช เบื่อมากๆก็บวชหมดเรื่องไปใช่ไหม เมื่อเบื่อมากทำยังไงอ่ะ หาทางหนี มนจิตตกรรมยตายานก็เกิด กูจะไปทางไหนดีวะ คราวนี้วิธีหนีมันมีทางเดียวก็คือต้องกลับไปหาหลักธรรมของพระพุทธเจ้า นั่นก็จะเป็นปฏิสังขานุปัสสนาญาณ ย้อนกลับมาพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตากันใหม่ เพราะฉะนั้นในเรื่องวิปัสสนาเนี่ยถ้าเราทำเป็นในบางข้อพอเกิดแล้วข้ออื่นมันมาติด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 กันเลย มันมาชนิดไม่ทันตั้งหลักมันแถมให้ ประมาณว่าโปรโมชั่น 10/10 ที่ผ่านมา ซื้อของไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้เห็นเยเจนนี่บอกว่ารายได้ไป63 ล้าน ปล่อยมัน โมมากๆระวังสรรพากรไว้ เพราะฉะนั้นของพวกเราต้องพิจารณาวิปัสสนาญาณให้มากขึ้น เห็นทุกอย่างว่าไม่เที่ยงอย่างไรเป็นทุกข์อย่างไรไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอย่างไร แล้วก็ถอนใจจากความยึดมั่นถือมั่นในตัวเองขึ้นมา เพราะมันไม่มี ไอ้ที่นั่งหัวโดอยู่เนี่ยเหรอ มันสักแต่ว่าเป็นรูปสักแต่ว่าเป็นธาตุที่เรามาอาศัยอยู่ชั่วคราวตามบุญตามกรรมที่ทำเอาไว้ พอถึงเวลามันอยู่ไม่ได้พังสลายไปกลายเป็นดินน้ำไฟลมคืนให้กับโลก เดี๋ยววันนี้ไม่มีที่ไปแล้วมันไม่เหลืออะไรแล้วนี่ เคว้งคว้างหาที่ยึดไม่ได้วิ่งพล่านไปทางวัดหมากัดแน่ นะหาที่ยึดไม่ได้ก็พุทธังสรณังคัจฉามิไว้ก่อนนะ อันนี้พอเราซักซ้อมมากๆเข้ากำลังใจคลายการยึดเกาะไปเรื่อยๆ ของที่เคยรักก็รักน้อยลง ของที่เคยยึดมั่นก็ยึดน้อยลง อันก็จะค่อยๆสลัดตัดออกไปทีละน้อยทีละน้อย บาลีเขาว่าอะไร จาโค จาคะบริจาคสละออก ปฏินิสโค โยนทิ้งไปเลย <laughs> อันนี้แรงขึ้นไปอีกหน่อย ถ้าหากว่ากำลังใจมาถึงตรงจุดนี้นี่ บางคนต่อให้ร่ำรวยแค่ไหนก็ไม่เอาแล้ว แต่ขอบอกว่ายังเป็นกำลังใจที่ไม่มั่นคงจริงๆนะ ยังต้องระมัดระวังประคับประคองอยู่ ว่าถ้าเผลอเมื่อไหร่อาจจะถอยกลับไปเห็นความดีความงามมันใหม่ เราจะเห็นมหาเศรษฐีพันล้านมาบวชอยู่วัดป่าเฉยเลย ประเภทลูกหลานของ หลวงปู่ภัททิยศากยราชา ท่านเป็นพระมหากษัตริย์ สละราชสมบัติออกบวช ปลดโน่นนี่นั่นทิ้งได้หมดนะโอ้ยสุขจริงหนอสุขจริงหนอ ก่อนหน้านี้ทุกอย่างต้องแบกหมดเอาแค่วัดท่าขนุนเนี่ย ค่าไฟเดือนหนึ่งประมาณ 60,000 แบกไปสิคนอื่นเขาใช้เจ้าอาวาสหามาจ่ายก็แล้วกัน ไหนจะค่าน้ำไหนจะค่าไฟไหนจะค่าโทรศัพท์ ไหนจะซ่อมแซมบูรณะปฏิสังขรณ์ ไอ้โน่นก็ขอเบิกเงินเดือนไอ้นี่ก็ขอเบิกค่าเทอม โรงเรียนนั้นมาขอความช่วยเหลือวัดนี้มาขอความช่วยเหลือ แล้วนั่นท่านดูแลทั้งประเทศมันยุ่งแค่ไหน สละทุกอย่างออกไปนอนกลางดินกินกลางทรายมีแค่บริขาร8โอ้ยมีความสุขมาก กูไม่ต้องแบกอะไรอีกแล้ว ไปอโหสุขขังอโหสุขขังพระปุถุชนได้ยิน ไปฟ้องพระพุทธเจ้า สมัยก่อนลูกอีช่างฟ้องก็เยอะนะ ไปฟ้องว่าพระภัททิยศากยราชาไปนึกถึงความสุขตอนเป็นพระมหากษัตริย์ ไปนั่งลำพึงสุขหนอสุขหนออย่างนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภัททิยะลูกเรามีความสุขจากการปล่อยวางทุกอย่างได้แล้ว ไม่ใช่นึกถึงความสุขที่เป็นพระมหากษัตริย์อย่างที่พวกเธอเข้าใจ ในสมัยโน้นมีกษัตริย์ไปบวชเยอะนะ อย่างพระมหากัปปินะนั่นก็พระมหากษัตริย์ สมัยก่อนความเป็นกษัตริย์เป็นเจ้าผู้ครองนครเป็นอะไรนี่ บางทีพื้นที่ก็ประมาณอำเภอเดียว 2-3 จังหวัด ได้ใหญ่ประมาณเป็นภาคเลยก็เห็นจะมีแต่โกศลกับมคธ ขนาดกบิลพัสยังเล็กกระจึงเดียวประมาณตำบลเดียวเท่านั้นเอง แต่คราวนี้ด้วยความที่มีกองทัพของตัวเอง มีกษัตริย์เป็นผู้นำ เขาก็เรียกกษัตริย์บ้างราชาบ้าง แต่มีมหาราชาอยู่ท่านเดียวก็คือแคว้นโกศล เขาเรียกพระเจ้าปเสนทิโกศลว่ามหาราช ราชาผู้ยิ่งใหญ่ บอกว่าแผ่นดินกว้างใหญ่ไพศาลมากในสมัยนั้น น่าจะประมาณสัก 7-8 จังหวัดทั้งสมัยนี้ ใหญ่มาก ตอนนั้นชมพูทวีปแบ่งออกเป็นมหาชนบท16แคว้น ก็คือมี16ประเทศ รุ่นอาตมาก็ต้องมานั่งท่องกัน รุ่นหลังๆเขาไม่ได้ท่องกันแล้วหรอก นั้นรุ่นเก่าๆจะจำได้ว่า16แคว้นมีอะไรบ้างรุ่นใหม่ไม่ค่อยมี เป็นอะไรที่น่าเสียดายมาก สมัยนั้นก็ต้องมานั่งท่องอังคะมคธะกาสีโกสละวัชชีมันละเจตี สุละเสนะไล่ไปเรื่อยจนถึงอัสสกะอวันตีนู่น16แคว้น เรียนน้อยไป ไม่เป็นไรบ่นฝ่ายเดียวก็ได้ สมัยก่อนถ้าหากว่าท่องได้มันจะจำได้ตลอดชีวิตแต่ไอ้บางอย่างที่ท่องไว้สมัยนี้มันใช้ไม่ได้ ถามว่าทำไมใช้ไม่ได้สมัยก่อนก็ว่าสัปดาห์หนึ่งนั้นมี จำให้ดีมี7วัน สีแดงนั้นวันอาทิตย์เหลืองจับจิตคือสีวันจันทร์ วันอังคารสีสวยงามสมนามเป็นสีชมพูพุธนั้นดูเขียวขจี พฤหัสบดีเป็นสีน้ำเงิน วันศุกร์สวยเกินมองเพลินเป็นม่วงงามคำ เสาสีดำจำเอาไว้ท่องให้ขึ้นใจอย่าได้ลืมเอ่ย มาสมัยนี้มันเปลี่ยนสีตอนไหนก็ไม่รู้ เพราะนั้นบางอย่างท่องได้มันไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ของสมัยนี้นะ สมัยก่อนจำได้ก็คือเขียนไม่ผิด แล้วก็จะโดนบังคับท่องสมบัติผู้ดี รุ่นหลังๆนี่หน้าตาเป็นยังไงไม่เคยเจอ สมัยก่อนเวลาลูกบ้านไหนมารยาทไม่ดีผู้ใหญ่ก็จะด่า ไปเอาสมบัติผู้ดีมาต้มกินซะบ้างนะ <laughs> มันจะเป็นหนังสือที่กล่าวถึงว่าทำอย่างไรที่มันจะดูเป็นผู้ดี สมบัติผู้ดีมีข้อกล่าวย่อพอยกหยิบอ้างภาคหนึ่งระวังท่าทางรู้วางไว้ตัวชั่วดี ภาคสองสำรวมนิสัยมิให้เสื่อมเสียราศีภาคสามน้อมกายวจีท่วงทีคารวะผู้ควร ภาคสี่มีกิริยาวาจาน่ารักเสสวนภาคห้ากว้างขวางทางชวนชักมวลหมู่เพื่อนนิยม ภาคหกปฏิบัติงานดีเรียบมีหลักมั่นคงสมภาคเจ็ดจิตเอื้ออุดมเกลียวกลมช่วยเหลือหมู่ชน จิตสาธารณะเขามีตั้งแต่สมัยโน้นแล้ว ภาคแปดไม่ประพฤติชั่วเกลือกกลัวเมามัว หาผลภาคเก้าสุจริตในกมลไม่ค้นของใครไฟปอง โตไปไม่โกงจ้าเขาสอนมาตั้งแต่ยุคนั้นแล้วแล้วเองเอาไปโยนทิ้งไว้ไหนไม่เอามาสอนต่อ มันกลายเป็นยิ่งเรียนยิ่งถอยหลังก็กลัวพวกเราจะเก่งกัน ถ้าเก่งแล้วมันปกครองยากมันต้องโง่ๆแบบเขมรผู้นำบอกอะไรเชื่อหมด อันนี้เราไป ต้องเรียกว่าอะไร วจีทุจริตกับเขาอีกแล้วใช่ไหม นะแต่อย่างนั้นสมาทานพระกรรมฐานรีบเอาความดีใส่ตัวเหอะมันชักจะเริ่มชั่วแล้ว